สั่งแล้วแกแค่นั่งรอทานได้เลยเพื่อน แม็กบอกกับวิทย์ก่อนที่อาหารจะมาเสิร์ฟถึงที่ และทั้งสี่ก็ลงมือทานอาหารกันอย่างอร่อย ซึ่งหวานเองก็เริ่มที่จะพูดคุยกับวิทย์และดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจแม็กด้วยซ้ำ เพราะหวานไม่ค่อยชอบแม็กตั้งแต่แรกแล้ว แต่ลึกๆหวานก็ไม่ได้โกรธอะไรแม็กหรอก แค่หมั่นไส้เขาเท่านั้นเอง อยากแกล้งแม็กไปงั้นแหละ คุณหวานทานเยอะๆนะครับ วิทย์บอกกับหวานและตักอาหารให้หวานอย่างออกหน้าออกตา ขอบคุณค่ะ หวานพูดแค่นั้นและนั่งรับประทานอาหารไปเรื่อยๆ จนอิ่มก่อนจะมองหน้าเพื่อนอย่างรู้ใจ ฉันอิ่มแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่เลี้ยงอาหารมื้อนี้ ฝนบอกกับแม็กกับวิทย์ที่ดูเหมือนจะส่งสายตาหวาดเยิ้มให้กับหวานอย่างเดียวเลย ไม่ได้สนใจฝนด้วยซ้ำไป ซึ่งฝนเองก็รู้ดีว่าวิทย์นั้นคงจะชอบหวานแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรแค่รู้จักกันแค่วันเดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรครับ ผมก็อิ่มเหมือนกัน ตามสบายนะครับถ้าจะกลับ แม็กบอกกับเธอทั้งสอง และมองหน้าหวานอย่างงอนๆ ซึ่งหวานเองก็เชิดหน้าใส่แม็กเช่นกัน ค่ะ งั้นฉันขอตัวกลับร้านก่อนนะคะ ว่างๆก็ไปอุดหนุนด้วยนะคะ ที่ร้านเสื้อผ้าของฉันกับเพื่อน ไม่ไกลจากที่นี่สักเท่าไหร่หรอกค่ะ ไปนะคะคุณแม็กคุณวิทย์ ฝนบอกกับทั้งสองและหยิบกระเป๋าเดินออกไปที่รถของพวกเธอ งั้นฉันกลับก่อนนะคะคุณวิทย์ หวานบอกแค่นั้นก่อนจะเดินตามเพื่อนไปที่รถ และเปิดประตูขึ้นไปนั่ง ก่อนจะสตาร์ทรถและขับออกไปจากที่แห่งนั้น เพื่อกลับไปยังร้านของพวกเธอเพื่อทำงานต่อ เฮ้ยเพื่อน แกไปเจอสองสาวนี่ที่ไหนวะ น่ารักเป็นบ้าเลย วิทย์ถามเพื่อนเมื่อทั้งสองไปแล้ว เจอที่ถนนว่ะ แม็กตอบเพื่อนตามความจริง เฮ้ย นี่แกบ้าหรือเปล่า แกไปเจอเขาที่ถนนมาได้ไงวะ วิทย์งงที่เพื่อนพูดแบบนั้น ก็คุณหวานเขาขับรถชนท้ายฉันน่ะ เข้าใจหรือยัง แม็กบอกกับเพื่อน เออ เข้าใจแล้ว แต่ดูๆเขาไม่ชอบขี้หน้าแกเลยนะเพื่อน วิทย์บอกกับแม็กที่คิดเห็นใบหน้าของหวานที่เชิดใส่เขาตลอดเวลา แล้วรู้สึกอดที่จะขำไม่ได้ ดูแล้วก็น่ารักไปอีกแบบ ก็ใช่นะสิ ฉันเจอเยนี่ทีไร เป็นมีเรื่องทุกทีเลย เดี๋ยวก็ชนท้ายรถฉัน และเมื่อกี้ก่อนที่ฉันจะได้มาเลี้ยงข้าว ก็ชนเข้ากับฉันอีก โลกนี้ช่างกลมจริงๆเลย เธอก็เลยไม่ค่อยชอบขี้หน้าฉันสักเท่าไหร่ แม็กบอกกับเพื่อนที่ถามเรื่องของสองสาวนั้นอย่างอยากรู้อยากเห็น เหรอ มิน่าเขาถึงไม่ค่อยพูดกับแกเลย เมื่อกี้ตอนกลับเขายังไม่บอกแกเลยนะ วิทย์บอกกับแม็ก เออ เลิกพูดเรื่องยายนั่นเถอะ ฉันขี้เกียจพูดละ แกเป็นไงบ้าง ธุรกิจรุ่งเรืองดีไหม แม็กเปลี่ยนเรื่องพูด เพราะไม่อยากคิดถึงหวานอีก รู้สึกหงุดหงิดยังไงไม่รู้ เมื่อเห็นเธอพูดดีแต่กับวิทย์เท่านั้น ส่วนเขาทำเป็นตีหน้ายักษ์ใสไม่แฟร์เลย ผู้หญิงอะไรเอาใจยากชะมัด ขอโทษก็ไม่ยอมหายอีกต่างหาก ทั้งๆที่ตัวเองผิด ยังจะให้เราไปขอโทษ บ้าจริงๆเลย ผู้หญิงแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ก็โอเคเพื่อน แล้วสวนเป็นไงบ้าง วิทย์ถามเพื่อนถึงเรื่องกิจการที่ทำอยู่ ก็ดี ตอนนี้ส่งขายเข้าตลาดใหญ่ กำไรก็พอดู ฉันทุ่มเทเพื่องานนี้มาก เพราะฉันรักสวนของฉัน และฉันจะทำมันให้สำเร็จและเจริญกว่านี้ให้ได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันเองเพื่อน แม็กบอกกับเพื่อนอย่างจริงจัง เขาตั้งใจขยันทำงาน ตั้งแต่พ่อและแม่ของเขาเสียไป ด้วยอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ ลงจากสะพาน เพราะพ่อของเขาหลับใน แต่เขาก็ไม่เคยที่จะท้อเลย เพราะมันเป็นงานที่พ่อของเขาตั้งใจทำไว้ให้เขาสานต่อ เขาจะทำมันให้ดีที่สุด เพื่อพ่อและแม่ของเขาที่เสียไป ตอนนี้เขาอยู่กับป้าบัวที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่พ่อและแม่เสียไปนั้น ป้าบัวถือเป็นญาติคนเดียวของเขาที่เขารักและเคารพมากที่สุด ดีแล้ว แล้วเมื่อไหร่เองจะมีครอบครัวสักทีวะเพื่อน วิทย์ถาม ไม่รู้สิ คู่ฉันยังไม่เกิดมั้ง แม็กตอบ ไม่จริงหรอก แววตาที่เองมองคุณหวานข้าดูออกนะเพื่อน วิทย์แซวเพื่อน เพราะตั้งแต่คบกันมา แม็กไม่เคยมานั่งรับประทานอาหารกับสาวที่ไหนเลย ถึงจะมีเพื่อนที่ชอบแม็กก็ตาม เขาไม่เคยมีสายตาแบบนี้ให้ใครมาก่อน เพิ่งจะมาเจอกับคุณหวานนี่แหละ บ้าน่ะ แกคิดไปเองหรือเปล่า ฉันเห็นแกมองเขาซะตาหวานเชียว แม็กว่าเพื่อนอย่างหมั่นไส้ นั่นมันแน่อยู่แล้ว ก็คุณหวานทั้งสวยและดูดีออกแบบนั้น ฉันก็ต้องมองเป็นธรรมดา วิทย์ว่าอย่างชื่นชม นั่นมันเรื่องของแก ฉันไม่ได้สนใจอะไรยายเฉิมนั่นเลย แม็กว่าพอขอโทษยังไง หวานก็ไม่ยอมพูดดีกับเขาสักครั้ง ถึงเขาจะมีความรู้สึกดีๆต่อหวานแค่ไหน ก็ไม่สามารถจะบอกเธอได้ เพราะว่าเธอมีอคติกับเขาเกินไป ฉันว่าคุณหวานก็ดูดูแกเหมือนกันนะ เวลาที่แกพูดกับคุณฝน คุณหวานจะสังเกตแกเป็นพิเศษ ฉันดูออกนะเพื่อน วิทย์บอกกับแม็ก เหรอ แต่ฉันว่าเขาชอบนายมากกว่า เห็นพูดกับนายอย่างเดียวเลย แม็กบอกกับวิทย์ด้วยท่าทางหมั่นไส้ นี่แกหึงหรือวะ ถ้าแกไม่จีบ ฉันจีบเองก็ได้ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังนะเพื่อน จะหาว่าเพื่อนไม่เตือน วิทย์บอกกับแม็กที่ดูจะมองหน้าเพื่อน ซึ่งดูจะเอาจริงซะด้วย งั้นฉันขอให้แกโชคดีนะเพื่อน แกแต่งเมื่อไหร่ ฉันก็จะแต่งด้วย พร้อมกันเลยก็ได้ แม็กบอกกับเพื่อนอย่างตลกเฮฮา ทั้งสองมองหน้ากันและหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข นานแล้วที่พวกเขาไม่ได้พูดคุยกันแบบนี้ และไม่ค่อยเจอกันบ่อยนัก เพราะวิทย์เองมีงานยุ่งและแม็กเองก็ไม่ได้ออกมาจากสวนของเขาสักเท่าไหร่ นานๆเจอกันทีต้องคุยกันให้คุ้ม หวานและฝนขับรถมาถึงร้านและจอดรถลงมาก่อนจะเดินเข้ามาภายในร้านอย่างอารมณ์ดี แกอารมณ์ดีอะไรนักหนาเนี่ย เมื่อกี้ยังอารมณ์เสียอยู่เลย ฝนถามหวานที่ดูจะอารมณ์ดีขึ้นหลังจากที่ได้ทานข้าวกลางวันแล้ว ไม่มีอะไรหรอก ฉันไม่ได้อารมณ์เสียแล้วไม่ดีหรือไงเพื่อน หวานถามเพื่อนรัก เออเออ ดี แกนี่เอาใจยากจริงๆ ใครได้ไปเป็นแฟนซวยตายแน่ๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ขนาดฉันเป็นเพื่อนแกยังหวาดๆอยู่เลย ฝนแซวเพื่อนเล่นอย่างสนุกปาก ให้มันน้อยๆหน่อย ถ้าแกไม่มีฉันแล้วจะรู้สึก ฉันถามจริงๆ แกชอบนายแม็กนั่นเหรอ ถึงได้พูดคุยกันถูกคอนัก หวานถามฝน อันแน่ แกหึงเหรอ ฝนแซวเพื่อนเล่น แกจะบ้าเหรอ หึงบ้าหึงบออะไร ฉันแค่เห็นแกคุยกับเขาเข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ยเชียว หวานว่าเพื่อนแล้วดูเธอจะหน้าแดงไปด้วย ถ้าแกไม่ได้หึงแล้วแกจะหน้าแดงทำไมวะ เขินเหรอ ฝนล้อเพื่อนอีก นี่แกหยุดได้แล้ว ฉันแค่เจอแดดร้อนหน้าก็แดงแบบนี้แหละ หวานแก้ตัวกับเพื่อนโดยไม่รู้เลยว่าตัวเองหน้าแดงเป็นลูกตำลึงเลย โอเค ตากแดดก็ตากแดดไม่ว่าอะไรนี่ ทำงานดีกว่า ไม่พูดละเรื่องไร้สาระ ฝนบอกกับหวานที่ยังหน้าแดงไม่หาย ว่าแต่แกเหอะ ฉันเห็นมองคุณวิทย์ตาเป็นประกายเชียว หวานแซวฝน เพราะหวานรู้ดีว่าฝนมองวิทย์อยู่ ไม่นี่ แค่มองเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรหรอกนา ฝนแก้ตัว จริงเหรอ อุ๊ย หน้าแดงด้วย เขินด้วย หวานแซวเพื่อนบ้าง ทำให้ฝนรู้สึกอายๆยังไงไม่รู้ เลิกพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ทำงานเลย แกนี่ จริงๆเลย ชอบเฉยๆไปเรื่องคนอื่น อย่ามั่วให้มันมากนะ ฝนบอกกับหวานและตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเธอต่อไป แล้วเจอกันใหม่เพื่อน ถ้าฉันว่างจะแวะมาหาเองแล้วกัน แม็กบอกกับวิทย์แล้วขึ้นรถ โอเค งานฉันว่างเมื่อไหร่จะไปเที่ยวสวนเองเหมือนกัน ไปหาป้าบัวด้วย ไม่ได้ไปหาแกนานแล้ว คิดถึงแกอยากทานขนมที่แกทำ คงอร่อยเหมือนเดิมสินะ วิทย์บอกกับแม็กและโบกมือให้เพื่อนที่ขับรถออกไป แม็กและวิทย์ที่พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขับรถออกจากร้านริมน้ำแห่งนั้น ก่อนที่แม็กจะแยกกับวิทย์กลับไปที่สวนของเขา และวิทย์เองก็กลับบริษัทเพื่อทำงานของเขาเช่นกัน แม็กขับรถมาถึงสวน และคนในสวนก็ออกมาช่วยเขาถือของ เพราะแม็กออกไปซื้อของมาด้วย อาหารการกินจะได้ไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะเขาไม่ได้เข้าเมืองบ่อยๆ ต้องคอยเก็บผลผลิตที่กำลังออกอย่างงามเลยทีเดียว นายหัวครับ ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลย กะไม่ออกจากสวนเลยหรือไงครับ แซมถามนายหัวของเขาที่บอกให้ยกของเข้าไปในบ้าน เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อให้มันเสียเวลาไงล่ะแซม เข้าใจไหม แม็กบอกกับลูกน้องในสวนปาล์มของเขาที่ขยันและตั้งใจทำงานซื่อสัตย์ต่อเขาเป็นอย่างดี ครับ งั้นผมเอาเข้าไปเก็บในครัวเลยนะครับ แซมบอกกับนายหัวของเขา อืม แล้วป้าบัวไปไหนล่ะ แม็กถามแซม อยู่ในห้องนั่งเล่นครับ เห็นอ่านหนังสือทำอยู่ แซมบอกกับแม็ก ขอบใจไปได้แล้ว แม็กบอกกับแซมและถือของที่เขาซื้อมาจากในเมืองเพื่อเอาไปให้ป้าบัวของเขา คนที่เขารักและเคารพท่านมากที่สุดในเวลานี้ เขาเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เห็นป้าบัวกำลังเอนหลังอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรดของท่าน อย่างสบายอารมณ์ ซึ่งดูท่านก็แข็งแรงดี แต่ด้วยความชราทำให้ท่านเดินไม่ค่อยได้ แต่ท่านก็ไม่เจ็บปวดอะไรมากมาย แต่เหนื่อยนิดหน่อยเวลาเดินไปไหนมาไหนเท่านั้นเอง ผมกลับมาแล้วครับป้าบัว เขาเดินเข้ามาหาป้าบัวของเขา และนำสิ่งที่เขาชอบซื้อบำรุงป้าบัวเป็นประจำนั่นคือลังนก และซุปไก่ที่ป้าบัวชอบทานเป็นพิเศษ ขอบใจจ้ะลูก เป็นไงบ้าง เข้าไปในเมือง ไปตามหาตาวิทย์หรือเปล่าลูก ป้าบัวถามแม็กที่ดูจะเป็นห่วงป้าบัวมาก ไปครับ ผมแวะไปเอารถที่ซ่อมไว้ด้วย แล้วก็ไปหาไอ้วิทย์ที่ทำงาน ไอ้วิทย์ฝากความคิดถึงมาหาป้าบัวด้วย และมันจะมาทานขนมที่ป้าบัวทำด้วยนะครับ ชายหนุ่มบอกกับป้าบัวอย่างว่านอนสอนง่าย และดูจะเชื่อป้าบัวทุกอย่างด้วย เหรอ ดีแล้วล่ะลูก ออกไปเจอเพื่อนๆบ้าง ไม่ต้องมาหมกมุ่นอะไรกับสวนปาล์มมากก็ได้ ให้เด็กๆมันดูแลไป แม็กพักผ่อนบ้างเถอะลูก ป้าบัวบอกกับแม็กอย่างเป็นห่วง เพราะเห็นเขาดูจะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสวนปาล์มแห่งนี้มากเหลือเกิน ไม่ได้หรอกครับ นี่คือชีวิตของผม และผมก็รักสวนปาล์มแห่งนี้มาก ชายหนุ่มบอกกับป้าบัวอย่างภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่สวนปาล์มแห่งนี้ที่เขารัก งั้นก็ตามใจและนี่ทานอะไรมาหรือยังล่ะ ไปอาบน้ำพักผ่อนได้แล้ว ป้าบัวบอกกับหลานชายคนเดียวของเธอ ซึ่งเธอรักเขามาก เพราะเลี้ยงเขามาเหมือนลูกแท้ๆของท่านเลย ครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า แล้วจะได้ออกไปสั่งงานด้วย ชายหนุ่มบอกกับป้าบัวก่อนจะเดินออกไปที่ห้องของเขา ป้าบัวส่ายหัวไปมาก่อนจะอ่านหนังสือธรรมะต่อ เพราะดูเหมือนว่าแม็กจะรักที่นี่มาก และคงจะสานต่อความฝันของพ่อและแม่เขาให้เป็นความจริง ช่างเป็นเด็กที่มีความพยายามสูงจริงๆ แม็กเดินเข้าไปในห้องของเขาและนั่งลงที่เตียง ก่อนจะถอดเสื้อออกได้หยิบผ้าขนหนูเดินเข้าห้องน้ำเพื่อชำระร่างกาย เขาเปิดน้ำให้ไหลออกมาจากฝักบัว รู้สึกเย็นสบายผ่อนคลายและสบายตัวยิ่งขึ้น สมองโล่งและมีเพียงใบหน้าของหวานเท่านั้นที่ลอยมา ทำให้เขาถึงไม่ลืมใบหน้าอันสวยใสขาวนวลเนียนของหวานเลย หรือว่าความรู้สึกของเขาจะมีให้หวานจริงๆ แต่เธอคงไม่ยอมรับมันแน่ๆ หวาน คุณช่างน่ารักเหลือเกิน แม็กคิดและอาบน้ำไปเรื่อยๆจนเสร็จ ก่อนจะออกจากห้องน้ำและนั่งลงที่เตียงนอนของเขา ก่อนจะเปิดทีวีดูข่าวและสารคดีตามนิสัยของเขาที่ชอบดูเป็นประจำ ตืดๆ เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น ทำให้เขาเดินไปหยิบโทรศัพท์ที่โต๊ะทำงาน ก่อนจะดูเบอร์และรับสายนั้น ฮัลโหลว่าไงเพื่อน มีอะไรหรือเปล่า แม็กถามวิทย์ที่โทรมาหาเขา ไม่มีอะไรหรอก แค่ฉันอยากรู้ว่าแกถึงสวนปาล์มหรือยังแค่นั้นเอง วิทย์บอกกับเพื่อน ถึงแล้ว ขอบใจนะที่เป็นห่วง แกกลับบ้านหรือยังล่ะ หรือว่าทำงานอยู่ที่บริษัทอยู่ กลับแล้ว ฉันไม่ขยันขนาดนั้นหรอกนะ ไม่เหมือนแก หมกตัวอยู่แต่ในสวนปาล์ม กะจะไม่ออกมาอีกเลยใช่ไหม วิทย์ว่าเพื่อนที่ชอบอยู่แต่ในสวนปาล์มไม่ค่อยออกมาสู่สังคมสักเท่าไหร่ ไม่หรอกนะ เดี๋ยวว่างฉันก็จะไปหาแกอีกแน่นอน แม็กบอกกับเพื่อน อืม ฉันถามอะไรแกหน่อยสิ แกว่าคุณหวานเธอดูดีไหม ถ้าฉันจะจีบเธอแกว่าดีไหมเพื่อน วิทย์ถามแม็กโดยที่แม็กไม่อยากจะตอบคำถามนั้นเลย เพราะอะไรเขาก็ไม่รู้ ก็ดีนี่ ตามสบายเรื่องของนาย คิดเองสิ ฉันไม่อยากยุ่งเรื่องพวกนี้ แม็กบอกกับเพื่อนโดยที่ไม่สนใจเรื่องที่เพื่อนปรึกษาเขาเลย ฉันถามแก แกก็ตอบมาเถอะนะ หรือว่าแกจะไม่ให้ฉันจีบ วิทย์ว่าแม็ก ฉันมีสิทธิ์อะไรไม่ให้แกจีบเขาวะ เขาไม่ได้เป็นอะไรกับฉันสักหน่อย แม็กว่าเพื่อนทันที ก็ดีแล้ว งั้นฉันจีบได้ตามสบายใช่ไหม เขาถามเพื่อน เออ ตามสบายเพื่อน ขอให้จีบติดล่ะ แม็กอวยพรให้เพื่อนก่อนเลย เหมือนประชดยังไงไม่รู้ ขอบใจว่ะเพื่อน แล้วแกมีเบอร์คุณหวานหรือเปล่า ฉันอยากจะโทรหาเขาว่ะ รู้สึกคิดถึงยังไงไม่รู้ ขนาดเพิ่งเห็นหน้ากันเป็นครั้งแรกนะเนี่ย วิทย์บอกกับแม็ก ฉันไม่รู้สิ แกก็ขอเขาเองสิ รู้จักร้านขายเสื้อผ้าเขาหรือเปล่า ไปเลยไม่ต้องขอเบอร์ แม็กบอกกับเพื่อน ทั้งๆที่เขารู้เบอร์ของหวานอยู่ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากบอก มันหมายความว่ายังไงกันแน่ เออ ความคิดดีนี่ ไปร้านเลยดีกว่า งั้นพรุ่งนี้ฉันจะชวนคุณหวานไปทานข้าวกลางวัน แกคิดว่าดีไหมเพื่อน วิทย์ถามเพื่อน ก็ดีนี่ ตามสบายเพื่อน แม็กพูดแค่นั้นและไม่พูดอะไรต่ออีก ขอบใจนะเพื่อนที่ให้คำปรึกษาเรื่องหัวใจ งั้นแค่นี้แหละ แกว่าเมื่อไหร่มาหาฉันก็แล้วกัน วิทย์บอกกับเพื่อน โอเค แค่นี้แหละ ฝันดีนะเพื่อน แม็กบอกกับวิทย์แล้ววางสายไปก่อนจะเดินมานั่งที่เตียง ชายหนุ่มใส่เสื้อผ้าเพื่อที่จะลงไปข้างล่างเพื่อรับประทานอาหารกับป้าบัวของเขาก่อนจะออกไปดูงานกับแซม ลงมาแล้วหรือลูก มาทานข้าวก่อน แล้วค่อยไปก็ได้ ป้าบัวบอกกับเขาอย่างเอ็นดู ครับ แต่ผมยังไม่ค่อยหิวเลย แต่ไม่เป็นไร ผมยังทานได้อีกเยอะครับ เขาบอกกับป้าบัวและนั่งลงที่โต๊ะอาหารก่อนจะรับประทานอาหารนั้นอย่างมีความสุขกับป้าบัวของเขา กินเยอะๆนะลูก จะได้มีแรงทำงาน ป้าบัวบอกกับเขา ครับ อร่อยมาก แต่ตอนนี้กินได้แค่นี้แหละ เพราะผมทานมากับเจ้าวิทย์แล้ว แม็กบอกกับป้าบัวตามตรง งั้นทานแค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอกลูก ทานแค่นี้แหละ เดี๋ยวแน่นท้องจะไม่สบายเอา ป้าบัวบอกแม็กด้วยความเป็นห่วง ครับ งั้นป้าบัวทานเยอะๆนะครับ จะได้แข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆ แม็กพูดเอาใจคนแก่ จ้ะ ป้าก็หวังไว้อย่างนั้นแหละ ป้าบัวพูดและตักอาหารเข้าปากอย่างอร่อย และดูแกจะรักและเอ็นดูแม็กมาก เพราะทั้งสองมีกันอยู่แค่นี้จริงๆ ถ้าป้าบัวไม่อยู่กับเขาแล้ว เขาคงจะเหงามากๆ เพราะไม่มีผู้ใหญ่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับเขาเลย แจ่ม ถ้าป้าบัวทานเสร็จแล้ว เก็บด้วยนะ และดูแลท่านให้ดีล่ะ แม็กบอกกับแจ่มให้ดูแลป้าบัวของเขาให้เป็นอย่างดี ค่ะ แจ่มจะดูแลป้าบัวเองตามสบายเถอะค่ะนายหัว แจ่มบอกกับเขาด้วยความซื่อสัตย์ แซมไปไหนล่ะ ไปบอกแซมมาหาฉัน ว่าจะไปสวนปาล์มแล้ว แม็กบอกกับแจม แฟนสาวของแซมให้ไปเรียกแซมมาหาเขา จะได้สั่งงานที่สวนปาล์มสักที อยู่หลังบ้านค่ะ รดน้ำต้นไม้อยู่ เดี๋ยวแจมเรียกให้นะคะ แจมบอกกับเขาและเดินออกไปที่สวนหลังบ้าน เพื่อไปเรียกแซมมาหานายหัวของเธอ เขาเดินไปรอแซมที่รถเพื่อที่จะออกไปที่สวนปาล์มกัน พี่แซม นายหัวให้มาเรียกว่าจะไปสวนปาล์มแล้วเร็วๆด้วย แจมบอกกับแซมและเดินเข้ามาภายในบ้านเพื่อดูแลป้าบัว เออเออ ไปเดี๋ยวนี้แหละ ยังไงเนี่ยไวจริงๆ แล้วยายแจ่มบ้อง มาเรียกแล้วก็หายไปอย่างกะลิง แซมบ่นอยู่คนเดียวเมื่อหันมาหาแจ่มแต่กลับไม่เจอแล้ว ไม่รู้จะรีบไปไหนให้เห็นหน้าสักหน่อยก็ไม่ได้ จะได้มีกำลังใจในการทำงานหน่อย แซมเก็บสายยางก่อนจะเดินออกมาจากหลังสวน และเดินไปหานายหัวของเขาที่รอเขาอยู่ที่รถแล้ว มาแล้วครับนายหัวไปกันเลย แซมบอกกับแม็กก่อนจะขึ้นไปนั่งรถ แล้วขับออกไปจากที่แห่งนั้นอย่างรวดเร็ว นายหัวครับ เราจะไปที่สวนปาล์มทำไมครับ แซมถามเขาอย่างงงๆ เพราะนายหัวเพิ่งจะไปเมื่อตอนเช้านี่เอง ก็ฉันจะไปสั่งงานพรุ่งนี้ ฉันจะไม่ได้อยู่ จะเข้าไปในเมืองสักหน่อยเพราะนัดเพื่อนไว้ แม็กบอกกับแซมที่สงสัย ครับ เข้าใจแล้ว ผมจะดูแลสวนปาล์มแทนนายหัวเองครับ แซมบอกกับเขาอย่างดี ดีแล้ว ถ้าฉันไม่อยู่ นายต้องดูแลสวนปาล์มแทนฉันให้ได้นะ ดูแลให้อย่างดี ดูแลคนงานทุกคน ถ้าเขาขาดตกบกพร่องอะไร ก็ให้มาบอกฉัน เข้าใจไหมแซม แม็กบอกกับแซม ครับ เข้าใจครับ แม็กบอกก่อนจะขับรถเข้าไปในสวนปาล์มและจอดสนิทที่แห่งนั้น เชิญครับนาย แม็กลงมาเปิดประตูรถให้กับนายหัวของเขา ก่อนจะเดินไปหาคนงานที่กำลังตัดลูกปาล์มอยู่อย่างขยันขันแข็ง นายหัวมา ทุกคนนายหัวมา แซมบอกกับทุกคนที่ทำงานในสวนปาล์มนั้น รีบเดินเข้ามาหานายหัวของเขาอย่างดีใจ นายหัวมาอีกแล้ว ทำไมวันนี้นายหัวมาตอนเย็นอีกล่ะครับ เด็กๆที่ทำงานในนั้นถามนายหัวของเขาอย่างดีใจ อืม คือว่าพรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปในเมืองหน่อยนะ ขาดเหลืออะไรบอกได้นะ ฉันจะได้ซื้อมาให้ แม็กถามลูกจ้างของเขาอย่างใส่ใจ ส่วนมากทุกคนก็ขาดแค่เสื้อกันหนาวเท่านั้นแหละครับ ตอนนี้อากาศเย็น ตอนกลางคืน ถ้าได้เสื้อกันหนาวไว้คนละตัว สองตัวก็คงจะดี แซมบอกกับแม็กที่ทุกคนบอกมา ได้ได้แล้วฉันจะหามาให้นะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพก็ดูแลกันดีๆนะ ส่วนตอนเช้าฉันจะให้แซมมาดูให้นะ ลูกปาล์มของเราเป็นไงบ้าง โอเคไหม เขาถามลูกจ้างของเขาที่ดูจะขยันทำการทำงานทุกคนเลย ก็ดีครับนายหัว ออกลูกเร็วและสมบูรณ์ด้วย ถือว่าปาล์มของเรามีคุณภาพมากเลยทีเดียว ดี ถ้าลูกปาล์มของเรามีคุณภาพ ทุกคนจะได้สบายขึ้น ขอบใจนะที่ช่วยกันทำสวนปาล์มของฉันให้เจริญรุ่งเรือง ถ้าไม่ได้พวกนาย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ขนาดนี้หรือเปล่า แม็กบอกกับทุกคนอย่างจริงใจ ไม่หรอกครับ ถ้าพวกเราไม่มีนายหัวก็คงไม่มีวันนี้หรอกครับ ทุกคนบอกกับแม็กอย่างดีใจและจริงใจเหมือนกัน งั้นแยกย้ายไปทำงานเถอะ ฉันจะเดินดูปาล์มแถวนี้กับแซมเอง ตามสบายนะ แม็กบอกกับทุกคนอย่างมีความสุข ทุกครั้งที่เขาเข้ามาในสวนปาล์ม เขาจะมีความสุขมาก และมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นของคุณพ่อคุณแม่ของเขา ซึ่งเขาอยากให้สวนปาล์มแห่งนี้เจริญก้าวหน้า งอกงามแบบนี้ตลอดไป นั่นหมายถึงความรักของเขาที่อบอุ่นไปด้วย คนที่เขารักและความอบอุ่นที่เขามีให้ทุกๆคนในที่แห่งนี้ด้วย แซม ปัญหาใหญ่ในสวนมีอะไรบ้าง แม็กถามแซมขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับนายหัว แค่เราใส่ใจดูแลต้นปาล์มและฉีดยากันเพลี้ยเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับนายหัว เขาบอกกับนายหัวของเขา งั้นดีแล้ว ดูแลเอาใจใส่ปาล์มให้มาก กลับเถอะแซม นี่ก็ใกล้มืดแล้ว ฉันเป็นห่วงป้าบัว แม็กบอกกับแซม ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับนาย แจมดูแลป้าบัวอยู่แล้ว แซมบอกกับนายหัวของเขา เออใช่ งั้นเรากลับไปพักผ่อนกันดีกว่า แม็กบอกกับแซมและเดินไปที่รถ ครับนายหัวรอผมด้วยครับ แซมบอกกับแม็กที่เดินนำไปที่รถเพื่อกลับบ้านพักผ่อน แซมเปิดประตูขึ้นมานั่งหน้าพวงมาลัยก่อนจะขับรถออกไปจากสวนปาล์มแห่งนั้น เพื่อกลับบ้านพักผ่อนกันเสียที เออ แซม พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าไปดูแลสวนปาล์มแทนฉันด้วยล่ะ แม็กบอกกับแซม ครับนายหัวไม่ต้องห่วง แซมบอกกับนายหัวของเขาก่อนจะเดินออกไปที่บ้านพักเรือนหลังเล็กที่อยู่ใกล้ๆบ้านของนายหัว ซึ่งแซมอยู่กับแจ่มแฟนสาวของเขานั่นเอง แม็กเดินเข้ามาภายในบ้านและขึ้นไปชั้นบนเพื่อเข้าห้องของเขาและแวะดูป้าบัวด้วย เป็นไงบ้างแจ่มป้าบัวหลับหรือยัง แม็กถามแจ่มที่เดินออกมาจากห้องป้าบัวพอดี หลับแล้วค่ะ คุณแม็กจะรับอะไรไหมคะ แจ่มจะได้เอามาให้ แจ่มถามแม็ก อืม ไม่มี ไปพักผ่อนเถอะแจ่ม แม็กบอกกับแจ่มก่อนจะเปิดประตูห้องของเขาเข้าไปในห้องเพื่อพักผ่อน แม็กนั่งลงที่เตียง เอนหลังลงที่นอนของเขาอย่างเมื่อยล้า เขาหยิบรูปที่หัวเตียงมาดูอย่างคิดถึง